สวัสดีครับ
ดรเล้งครับดรเล้งนี่ชื่อนามสกุลจริงอะไรครับ
ผมอธิคมอัศวะตั้งเสถียรนะครับ
เป็นผู้สมัครสกพรรคอะไรครับ
เป็นผู้สมัครสกพรรคไทยสร้างไทยนะครับเบอร์2ของทีมงานคุณหญิงสุดารัตน์นะครับ
เขตไหนครับ
เขตบางขุนเทียนครับ
โดยส่วนตัวดรเล้งเองนะครับผม คิดว่าตัวเองเนี่ยทราบปัญหาในพื้นที่ดีไหมครับ
ได้เข้าพื้นที่บางขุนเทียนเอง
โดยส่วนตัวนี้อยู่ในพื้นที่มาระยะเวลาเป็นไงครับ
ก็พอสมควรแล้วก็วิ่งใช่ครับแล้วเราก็เข้าพื้นที่เองนะครับแล้วก็เข้าพบปะกับพี่น้องชาวบางขุนเทียนเองแต่ละเขตแต่ละชุมชนว่าปัญหาของเขาแต่ละที่คืออะไร
นานพอสมควรใช่ไหมครับ
ครับก็พอทราบปัญหา
เท่าที่ปัญหาหลักๆในพื้นที่เท่าที่ดรเล้งทราบครับผม
ครับ
ในเขตท้องที่บางขุนเทียนปัญหาหลักๆในพื้นที่ของพี่น้องประชาชนในเขตนี้มีปัญหาเรื่องไหนบ้างครับ
คือต้องขอแยกโซนก่อนนะเพราะว่าในบางขุนเทียนเนี่ยมันปัญหามันเยอะ
มีหลายมิติไหมครับ
ก็จะเห็นอยู่ว่าคนทำข่าวเรื่องการกัดเซาะ ตลิ่งนะครับแต่พอเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งก็จะเจอปัญหาเรื่องน้ำทะเลหนุน น้ำท่วมซอยเทียนทะเล นะครับก็แก้ปัญหากันไม่ได้ตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยเขาก็เลยเกิดปัญหาเรื่องน้ำท่วมตลอดเขาก็ทำการค้าลำบากค้าขายลำบาก นะครับส่วนพอเราไปทางเทียนทะเลหรือไปทาง สแกงามอะไรพวกนี้เขาก็จะเป็นปัญหาเรื่องขยะให้มาเก็บดีขึ้นหน่อย ไฟแสงสว่างไฟขอเพิ่มหน่อยเพราะบางซอยเนี่ยเจริญแล้วแต่ไฟยังไม่มีเลยไฟทางอะไรเงี้ยเขากลับบ้านเขาก็อันตรายอะไรเงี้ยครับ
แล้วเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง โควิดหรือว่าปัญหาเรื่องเศรษฐกิจในพื้นที่มีอะไรบ้างไหมครับ
ทั่วนะครับเพราะว่าเจอพิษโควิดเข้าไปนี่ก็ธุรกิจหลายธุรกิจเรื่องโดยเฉพาะร้านอาหารอะไรก็เดือดร้อนกันพอสมควร
ในอนาคตถ้าเกิดดรเล้งได้มีโอกาสได้รับตำแหน่งสกในพื้นที่นี้ครับผมตัวดรเล้งเอง มีแนวความคิดที่จะสร้างในเขตบางขุนเทียนนี้ให้เป็น แลนด์มาร์คในเรื่องอาหารหรือเรื่องท่องเที่ยวแบบไหนบ้างไหมครับ
คือตอนนี้นะครับในความคิดของเราก่อนนะครับว่าถ้าเราได้เป็นสกถ้ามีโอกาสได้เป็นเนี่ยนะครับเราก็มองว่ามันก็ต้องพัฒนาให้บางขุนเทียนเนี่ยมีอะไรที่ดีกว่าเดิมให้มันทันสมัยกว่าเดิมหรือว่า
ถ้ามีโอกาสแล้วตำแหน่ง ครับ
คือพูดง่ายๆว่าคือถ้านึกถึงบางขุนเทียนต้องนึกถึงอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นไฮไลท์ของเราว่า อย่างบางขุนเทียนก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นเรื่องการท่องเที่ยว ถูกไหมแล้วก็เรื่องอาหารการกินเราก็ควรจะพัฒนาจุดนี้ให้มันเป็นที่น่าสนใจเหมือนกับสตรีทฟู้ด แล้วตรงไหนที่มันบกพร่องหรือไม่พอเราเพิ่มทำให้มันดีกว่าเดิม
เพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมด้วยถูกต้องใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเพราะว่าปัญหาเรื่องยาเสพติดหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็ตามมากับมิจฉาชีพ ที่เข้ามาความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินใช่ไหมครับชาวบ้านต้องมานั่งระแวงของหายเปล่ารถจอดจะโดนขโมยหรือเปล่า อะไรพวกนี้ครับอันนี้พวกนี้สิ่งที่ง่ายๆคือเราจะต้องประสานงานและแก้ปัญหาชาวบ้านก่อน
แล้วโดยส่วนตัวดรเล้งเองนะครับผมว่าในเรื่องเกี่ยวกับส่งเสริมด้านกีฬาให้เยาวชนในพื้นที่บางขุนเทียนนี้จะมีการที่จะเปิดเป็นพื้นที่สาธารณะเพิ่มขึ้นไหมครับ
อันนี้ที่คุยกับทางพรรคแล้วก็เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับเพราะว่าหนึ่งถ้าเรามีเรื่องกีฬาเข้าไปเนี่ยยาเสพติดก็จะลดลงเพราะเยาวชนก็จะได้ไปมุ่งกับการออกกำลังกาย อย่างเช่นใต้สะพานใต้ตรงไหนที่เป็นจุดบอดที่มันสกปรกอ่ะกำลังหาจุดว่าทำให้ดีให้เป็นสนามกีฬาให้เด็กๆไปเล่นได้ไหม ก็มีคุยกับทางนโยบายพรรคผู้ว่าอยู่ครับ
หนังสือพิมพ์เหยี่ยวข่าวนะครับผมได้พูดคุยกับดร.เล้งนี่นโยบายของดร.เล้งนี่ มีมากมายหลายมิติพอสมควรเลยนะครับแล้วสุดท้ายนี้ดร.เล้งมีอะไรจะกล่าวฝากถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เขตบางขุนเทียนไหมครับ
ก็คืออยากให้ มีโอกาสได้เข้ามารับใช้นะถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยก็อาจจะต้องมีการ ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงให้คนบางขุนเทียนได้มีอะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิม
มีความสุขมากขึ้น
ใช่ครับแม้กระทั่งทุกวันนี้อย่างบางขุนเทียนเนี่ยฟุตบาทเนี่ยพังเยอะแยะ อะไรเงี้ยฮะวันนี้ควรจะทำแล้วให้ชาวบ้านเขาคนพิการ ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขอะไรเงี้ยก็ควรจะต้องเร่งทำอะไรพวกนี้ครับ
แล้วสุดท้ายนี้หากดร.เล้งมีโอกาสได้รับเลือกเป็นสกในเขตบางขุนเทียนเขตนี้ครับผม
ครับ
ยืนยันไหมครับว่าพี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงง่าย
อ๋อ อยู่แล้วทุกคนก็เข้ามาหาคุยกันได้ตลอดเวลาอยู่แล้วครับแล้วก็มีอะไรก็ประสานงานกันได้เรามีทีมงานมีอะไรพร้อมอยู่แล้วครับ
เคยมีนโยบาย ในการดูแลพี่น้องประชาชนยังไงก็ยืนยันนะครับว่าหากมีโอกาสได้รับ ตำแหน่งในการเลือกตั้ง ที่จะถึงนี้ครับก็ มีคำมั่นต่อพี่น้องในเขตพื้นที่ใช่ไหมครับว่า ยังไงดร.เล้งนี่รักษาคำพูดแน่นอนครับ
อันนี้แน่นอนครับเพราะว่าเราเป็นคนลงพื้นที่เองงั้นชาวบ้านเขาจำเราได้อยู่แล้ว เรา พูดอะไรกับชาวบ้านเนี่ยเขาจำเราอยู่แล้วงั้นเราจะไปทำซีซัวไม่ได้
คำไหนคำนั้นนะครับดร.
คำในคำนั้นครับ
ครับวันนี้ทางหนังสือพิมพ์เหยี่ยวข่าวแล้วครับผมขอขอบคุณดร.เล้งมากนะครับผม ผู้สมัครนะครับผม
ครับ
สก.พรรค
ไทยสร้างไทย
ไทยสร้างไทยครับผมเขตบางขุนเทียนหมายเลขอะไรนะครับ
หมายเลข2ครับ
ครับผม
ฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ